สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาดูน้ำค่ะน้ำมาแล้วพี่น้อง น้ำมาแล้วค่ะ ว้ายเมื่อคืนนี้ตกหนัก ตกหนักอยู่ 3-4 วันมาติดกันแต่เมื่อคืนนี้หนักมาก น้ำมาแล้วค่ะ น้ำมาแล้ว นี่ฝายน้ำล้นฝั่งประทายนะคะ ฝั่งโคราช อยู่ที่บ้านเจ๊ตุ่มเองค่ะ น้ำมาแล้วค่ะพี่น้อง น้ำมาแล้ว อันตรายนะคะเนี่ยรถข้ามไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าใครจะมาฝั่ง บ้านเจ๊ตุ่มไปโคราชไปประทายนี้ มาเส้นนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เส้นโนนธาตุ เส้นโนนธาตุประทายมาไม่ได้แล้วนะคะ น้ำท่วมแล้วข้ามไม่ได้แล้วนะคะ ฝายน้ำล้น เจ๊ตุ่มพามาดูนะคะ น้ำมาเมื่อคืนนี้ค่ะ เยอะเลยค่ะ ฝนตกเมื่อคืนตกหนักมากนะคะ ตกหนักมาหลายวันแล้วค่ะ
มันบ่กล้าไปหัวเลี้ยงกับเรา เพราะมันถอยมามันก็ปัดเลยมันลากลงเลย
ก็มีอุบัติเหตุแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้มีอุบัติเหตุรถจมน้ำแล้วนะคะ แต่ชาวบ้านช่วยกันเอาขึ้นแล้วค่ะ เพราะเขาไม่รู้ไง เขามาเขาไม่รู้ว่าน้ำมันแรงมันค่อย อุ้ยมีปลาด้วยพี่น้อง ดูปลาดูปลาดูปลาว่ายทวนน้ำ เนี่ย ปลาซิว ปลาซิวว่ายทวนน้ำ น้ำมาเยอะ น้ำมามากเลยนะคะ โอ้ยปลาเยอะแยะเลย <laughs> ปลาว่ายทวนน้ำ เป็นปลาซิวปลาสร้อยค่ะ ชมนะคะ ชมฝายน้ำล้น น้ำเยอะแล้วนะคะ ข้ามไม่ได้แล้วนะคะ รถข้ามไม่ได้แล้วค่ะ นนสะพานข้าม มีสะพานข้ามอยู่ค่ะ แต่เป็นข้ามได้เฉพาะมอไซค์ค่ะ รถใหญ่ข้ามไม่ได้นะคะ ดูปลาดูปลาพี่น้องดูปลา ดูค่ะปลาว่ายทวนน้ำ ปลากำลังสู้น้ำว่ายทวนน้ำอยู่ โน่นไปโน่นแล้วปลาซิวค่ะ ไปได้ไหมไปได้ไหม ไปได้ไหม <laughs> ไม่ได้ น้ำแรงเกินไปไม่ได้ว่ายทวนน้ำไปไม่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ว่ายทวนน้ำ นี่ปลาว่ายทวนน้ำ กำลังว่ายทวนน้ำ ไปไม่ได้แล้วปลาว่ายทวนน้ำแล้ว
ไปมาพอต้นน้ำแล้ว
ปลาเยอะนะปลาเยอะ
เรื่องไหนเป็นตอนแรกจะมาเป็นมาเรามาจะลงมาเดี๋ยวไปทำให้เรามา
เนี่ยอีกสองตัวปลาซิว
เอาขึ้นแล้วไปลงฟังอีกเลยโอ้ยมาดูต่อ ไปมาขับรถเป็นตัวเดียวเลย พอที่พอเพื่อนมา เพื่อนรถมา
ตรงฝายน้ำล้นนะคะ ดูปลาซิวปลาซิว ชมค่ะน้ำมาเยอะแล้วค่ะน้ำท่วมแล้วค่ะ ฝายน้ำล้นรถก็ข้ามไม่ได้แล้วนะคะ
บอกเขาบอกเขาไม่ได้ขาดทำไปเลยไม่ใช่ขาด เวลาเกิดมา เวลาเกิดมา ว่าสะพานน้ำไม่มีแบบนั้นไปเลย
น้ำหนักอีกตันกว่านี่ เป็น 4 ตัน 5 ตันก็ไปแบบ
ตัง
ตัวปลาตัวนี้ ว่ายทวนน้ำ ไม่ไปไหนเลยนอนนิ่งเลย
ก็เป็นแนวเลยวะ
ฝายน้ำล้นค่ะน้ำมาเยอะน้ำลาดทุ่งแล้ว รถข้ามไม่ได้แล้วนะคะ ชมบรรยากาศน้ำค่ะปีนี้น้ำเยอะ
จะมีผมโอ้ยสุดยอดจริงๆนี่ ต้องการลูกไม่ได้ เดี๋ยวเราไปขอมาโอ้ยเจ้าไป เดี๋ยวขอมา ก็มาถึงเขาเลย
ดูปลาปลาปลาไปแล้วปลา
อัน ว่าเนี่ย ที่เดี๋ยวโทรมาแล้ว ต้องให้ผู้หญิงมาเดียวว่าขอเลยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ขอไปว่า ผมไม่แข็งแกร่งมาเดียวว่า ให้ผู้หญิงเลย
ชมน้ำนะคะ ชมน้ำ
ผู้หญิง ผมไม่ขอสองหนเนี่ยผู้หญิง
น้ำมาแรงมากนะคะเนี่ยน้ำมาแรงมากเลย
คนที่สามเราบอกให้เลยเดียว ไม่ขอ
นะดูปลาค่ะ ดูปลา
บ่
เราก่อนไปเขาไม่เคยอยากศึกษาทีเด้
ฉันไปแล้วฉันดูสองงวดเด้ แต่ว่างวดที่สามเราว่าบ่ได้ต้องเอาผู้หญิงไปมาเดียวว่า เราบอกเลย ในฝันเนี่ย บอกเราบอกตรงเลย
ปลาเยอะแยะเลย
<laughs>
ปลาตัวนี้ไม่ไปไหนเลยปลาตัวนี้
เพราะว่า ผู้ใหญ่ต้องเอาผู้หญิงไปขอมาเดียวเลย งวดสองงวดเนี่ยได้อยู่เดียวว่าแต่งวดสามงวดสี่ไปแล้วเดี๋ยวต้องผู้หญิงมาเดียว
กุ้งก็มีนะคะ กุ้งกุ้งกุ้ง ชมน้ำไหลค่ะ ชมน้ำไหล น้ำท่วมค่ะ ฝายน้ำล้นค่ะ ปีนี้คาดว่าน้ำน่าจะท่วมข้าวนะ น้ำเยอะค่ะ ปีนี้น้ำเยอะ เขายกยอด้วยนะ มีเขายกยอด้วย เขายกยอด้วยนะ เขายกยอด้วย โอ้ปลาเยอะแยะเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ